สวัสดีทุกคนกันด้วย
ไปไม่ได้
นะครับ แป๊บนึง วันนี้เนี่ย ผมเนี่ยก็จะมา โหมดแรง สุ่มทีมอุ้ย
บอกหนึ่งรถสี่ บอกทั้งรถเก๋งและมอเตอร์ไซค์
แล้วผมเอามาจาก เอ้ยเอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
พนักงานสอบสวนทะเบียนถ้าจะ
เออ
ดำเนินคดี
วันนี้ผมก็จะมาปลอมตัวเป็นไก่นะสุ่มทีมในโหมดแรงคราวนี้ผมเอาจริงๆนะไม่เหมือนตอนตอนที่โหมดอะไรครับเขาเรียกว่าอะไร
สองแปด
อะไรสักอย่างครับ เอาอดัมเนี่ย ไปสุ่มทีมในโหมดแรงนะครับ ผมใช้คราวนี้ผมทำจริงๆนะ ไม่รู้ว่าจะตายไวก่อนเพื่อนหรือเปล่า อดัมจริงๆนะไม่ได้ตัดต่อไม่ใช่ดูกันเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยว่าอดัมเนี่ย ว่า นี่คือเพื่อ จะมันนี้ ผมทำจริงนะครับตอนเอ้ยผมไม่ได้เอาคู่ สุ่มทีมนะครับ แต่ที่ผมสัญญานะเดี๋ยวว่า เดี๋ยวผมจะจะทำให้ทุกคนเพราะว่า ผมอยากลองทำนะผมไม่เคยใช้อดัมทุกคนตอนเล่นแรกๆใช้ แล้วก็เราก็จะไปดูกิจกรรมใหม่กันนะครับ มาตั้งนานแล้วแหละแต่ว่า เริ่มเออเพิ่งกิจกรรมมาเมื่อวาน นะครับแล้วอินหนึ่งหนึ่งทับหนึ่งรับแล้วนะ ถ้าเราอินครบเจ็ดเนี่ย ก็จะได้เป็นเนี่ยครับ นะครับรถสกิลรถสปอร์ต เล่นสามวันก็จะได้นะครับ ไฮเปอร์ไลท์ พื้นหลังแล้วก็ได้เอะ รุ่น นะครับ แล้วก็นี่ครับเพิ่งเริ่มมันนี้เลย นี่ รับชุดนี้ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบอัน โอเพนโค ร้อยห้าสิบอันได้ทั้งสองชุดมาเลยนะ เนี่ยเนี่ย เราจะอยากได้อันนี้อ่ะมันเนี้ยอยากได้มีดแล้วคนอยากได้มันเอ้ยทำไมมันเตี้ยแปะทุกคนผมไม่เคยเห็นชิ้นส่วนความจำเกม เดี๋ยวลองเริ่มเล่นดูนะ มันจะลองเล่นครั้งแรก ดำ ครั้งแรกดำอยู่ แต่แบบนี้เราก็จะ ดูเหมือนตัวตัวอื่นนะเฮ้ยทุกคนตายตายแล้วทุกคนตายแล้ว คนตอนนี้กลัวมากทุกคนเดี๋ยวผมผมจำไม่ได้ว่ามันวิ่งช้า เขาก็โดนดักที่สูงมากตายเลย เห็นทุกคนดูดิวิ่งช้ามากเลย ก็ไม่มีสักที เฮ้ยทุกคนผมทำครั้งแรกไม่มีผมไม่กล้าทำนะแต่ผมทำไปแล้วอะแต่ว่าเพื่อทุกคนนะครับ ทุกคน กลัว แต่ออกจากเกมมันก็จะลดยี่สิบอะคุณผู้ชมไม่ถูกใจ ที่คุณทุกคน เป็นกำลังใจให้หน่อยต้นไม้ เพชรได้เพชร นี่ เยได้เพชรหนึ่งอัน เพื่อน เพื่อน มาหมด ไม่มี อุ้ย เราไม่ได้
นี่ก็ นี่ก็
นี่คน แต่ ลงไหนดีทุกคน เออ มากันสามคนแล้ว อะไรอีโวซีแล้ว ลงหมู่บ้านหินน้ำนะ ดูดิทุกคนผมทำจริงอ่ะทุกคน มันไม่มีผลอะไรเลยนะเพราะ มันบอกว่าไม่ถึงแน่อะ ไม่อย่างนั้นอ่ะ เพื่อนระวังเพื่อนจะไม่ถึงหมู่บ้านริมน้ำเราขอโทษนะ เพื่อนขอโทษเราขอโทษ
บอกว่า
สุ่มทีมนะคะดีไม่ใช่เพิ่มหมุด สุ่มทีมมา
นี่มันมีที่มันมีที่นั่นมันมีอะไร
สุ่ม เอ้ย ลงบนเครื่องบินไม่เอาไม่ห้าม เขียนลงไม่ได้เดี๋ยวตาย
โอเคใช่
ต้องเสียเลือดอีกรอบ เดี๋ยวดิ เฮ้ยวิ่งช้ามากเลย โอ้ยทุกคนผมไม่เคยลำบากอะไร เอาสโคปสองนะ เอาไปทำไม เนี่ยผมเพิ่มมาด้วย เพิ่มนิดนึง นิดหน่อย อุ้ย เจอทุกเคนนะเดี๋ยว ไปโอช้าทุกคนคือ วิ่ง โอ้ยทำไมยาย คนมีคน มีคนมีคนมีคน มีคน เพื่อนคิด
ครูก็ไม่แจ้งในไลน์กลุ่ม
ไม่รู้
น่าจะเป็นแจ้งนะ
คนจะพูดนะครับทุกคนเนี่ย
ดูได้ไหม
เอาไปก็ได้ดิไปก่อนไปเอาไปก่อนได้ลิงก็ได้มีปืน
โอ้ย เหล็กช่วงอะไรนี่ผู้กลับไม่ไง
อาจารย์กลัว
ไปไปตรวจปล่อยแถวอะไรนี่อย่าได้งับพวกไหม
อาจารย์กลัวมาก อาจารย์จะขึ้นมาว่าเอา
ตามผมมา
เฮ้ย
ตรงตรงนี้แกถามว่าหน้าป่าได้ดี
เฮ้ย
วันไหนดี
ปืนหาย
ซึ่งผมบอกต่อจานผมมีประชุมความมั่นคงลงมาที่สงขลา
เฮ้ย เดี๋ยวเพื่อนอย่าไป
ผมก็เลยไล่ไปบอกแกแต่วันนี้ยังไม่ตอบทีเลย
กลัว
ก็พรุ่งนี้สิบโมงครึ่งผมจะลงมาแกไม่ตอบผมทีไง
ไม่กล้าอยู่คนเดียว
ถ้าเกิดว่า
ไม่งั้นเราย้ายเมืองนะเพื่อ
ถ้าเกิดผมจะมาแกว่าซะ รอในยุค
ลูกซอง ระวังนะ เพื่อนระวังคน
ไม่มีที่เหรอ
อย่าไปเพื่อนอย่ากด
อันนี้มีที่เหรอ อ๋อแจ้งมาแล้วว่าไม่มีคือองค์กรที่รับองค์กรที่รับเสด็จอันใครอ่ะ
นั่นไง เอา อย่าล้ม
ของใครอ่ะยืมมาใครอ่ะ
เดี๋ยวเพิ่งปั๊มยา
อ๋อ
อือหือ
ไม่รู้ว่าท่านเหรอ
<laughs>
อืม
ดูดิ
ก็ถ้าปัญหาทันนี้ก็ได้ไม่คือก็ก็ก็มาตรวจเองผมมันก็ต้องตรวจ
อุ้ย
เพราะว่าผมผม
ใช่ทุกคน
พอวันวันนัดผมประชุมถึงรายเป็นนี้เช้า
ว่ารถแน่เลย
วันเช้าก็ไม่ปื้อถ้าผู้กำกับมาตรวจตรวจเองถ้าผู้กำกับไม่มาเดี๋ยวผมมาชอบพอตรวจไม่ปื้ออยู่แล้ว
คือแบบ
นะ
จะย่อนะ
อืม อืม ตอนไหน
จะเห็นมือ
ไม่ถ้าผมปรึกษาแกถ้าถ้าถ้าเช้าอุปกรณ์ไม่พร้อมเหมือนกัน
ตายนอกออกไปดิห่ามึง
สิบโมงครึ่งอุปกรณ์ไม่พร้อมเหมือนกัน นั่นไงอุปกรณ์ไม่พร้อมถึง
ทุกคน
เออ
เฮ้ย
ยังไม่พร้อมนะสิบโมงครึ่ง
วันนี้เป็นชีวิต ที่ลำบากที่สุดเลยทุกคน
เออเอาเป็นโมงถึงกี่บกกลับมาตรวจเองไม่พอ
คือ ตอนนี้ พี่สองคนก็เฮ้ยมันจะเห็นมือพี่อะเอ้ยผมไม่ใช่พี่
อืม อืม
เอ้ยพี่เอ้ยเอ้ยผม
เออเดี๋ยวผมปรึกษาอยู่วันทำปัญหาต้องเล่นอยู่ว่า
พี่ลืมตัวอุ้ย
อืมคือคือคือ
เอ้ยเห็นไหมเนี่ย
เออบอกแกว่าเออสิบโมงครึ่งคือสิบโมงตรวจนี่สิบโมงตรวจ
เอ้า
สิบถึงรายงานหรือไม่ก็สิบถึงตรวจรายงานปั๊บเดี๋ยวถ่ายรูปรายงานเลย
อุ้ย คน เน็ตบ้า โอ้ยทุกคนเน็ตหลุดเน็ตหลุดเน็ตโอเค
นะ เออเออปณิว่านะผมผมบอกแกว่าผม
เน็ตเน็ตมาเถอะ
เออผมบอกแกว่า
อย่าไปเลยเน็ต
วันนัด สิบโมงนัดตรวจ
มีคนอยู่ที่โกดัง
เนื่องจาก บางคนไม่มีอุปกรณ์แล้วก็ไอทีไม่มีนะต้องเรื่องข้อพจวพจวเอาพรุ่งนี้ไม่ยังไม่พร้อม
ตายแล้วมีคนอยู่ ที่โกดังรถเน็ตอย่ามันอย่าหลุดได้ไหมเนี่ย
ประมาณนั้นนะ โอเคโอเค
เน็ต ขอร้อง
ครับครับ
เน็ต
เทปาศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่ง
อุ้ย มีคนดู มีคนอยู่ไหม
สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง
น่าจะไม่มีแล้วมั้ง
เหตุ
เพราะว่าไปดีกว่า
ขอความช่วยเหลือ
พวงหลงพวงหรีดอะไรก็ไม่ได้ส่งให้เลย
รถ น้ำมันหมด
โทรหาป้าเอส
อุ้ย
เมื่อวานลูกมันรับมันไม่เอาโทรศัพท์ตอนโทร
รถ มิตซูบิชิสตาด้า
วันไม่โทรกลับวันนี้โทรไป
สีแดง
สองสามรอบมันไม่รับโทรศัพท์
ใช่ใช่
สีแดงบรอนนะ
อืม
ยุ่ง
สองสี
แล้วเบิกขอวันหัดแล้วแม่ก็เลยขี้เกียจสั่งนะพวงหรีด
หมายเลขทะเบียน
อืม
บอใบไม้ต่อเต่า หกหนึ่งสองสี่ยะลา
ได้ปืนชาร์จมาแล้ว ตอนนี้
จอดอยู่หน้า
ยังเหมือน
นะ
เหมือนของ
คือผม
ป้ายหมวด
มันเยอะ
ทางหลวง
ได้งูหัวนะขนาดอยู่ที่
เอ้ยเอาเอง
ก่อนถึงแยกตาพุธประมาณสามกิโล
คน ที่คลองก็ทำชี้ไม่ได้งูหัว
เอา
มุ่งหน้าไปปัตตานี
เรือเวียดนามขึ้นสองลำได้ไง
โอ้ย
พี่ขออนุญาตปรึกษาครับ
ไปแล้วทุกคน
พี่ครับถ้าเป็นพรุ่งนี้เนี่ย
โอ้ยศพเยอะจัง
ผมเกรงว่าอุปกรณ์แต่ละคนยังไม่พร้อมเพราะ
คนผมว่าทำไม
หมายเลขผู้แจ้งเนี่ย
ว่าเสื้อสะท้อนแสงเสื้อกันฝนกระบองไฟเพราะเพิ่งสำรวจขอพจวไปซึ่งพจวให้
แค่นี้เอง
หมายเลขเบอร์สิบ
ดูดิ
ไปเอาพรุ่งนี้พี่
สาม
โปรยยาง
ศูนย์หกหนึ่ง
กระเป๋าของ
ก็เลยผมผม
สองห้าศูนย์
ถ้าเป็นวันพฤหัส
กระเป๋าก็มี
สามแปดห้าหก
โมงแล้วสิบโมงครึ่งรายงานเลย
ก็จริงเลย
ศูนย์หกหนึ่ง
พี่จะโอเคไหม
สองห้าศูนย์
คือตอนนี้กระเป๋ามันไม่มีอะทุกคน
สามแปดห้าหก
หาไม่เจอ
ครับพรุ่งนี้น่าจะไม่พร้อมเพราะอุปกรณ์เราเพิ่งขอพจวไป
อดัม ดูดิยังรอดไปได้ทุกคน
พอขอ กระบองไฟพวกนี้
โอ้โห
ยังไม่ได้ครับพี่
อย่างโกง
ครับเป็นวันพฤหัสสิบโมงได้ไหมพี่
เทพา
มันไปอุ้ย
ท่านใดว่าสี่เลย
พี่มาตรวจเองใช่ไหมครับ
ไม่ขึ้นมาไหม
อ่า ไม่ทุกทุกครั้งเขาบอกไปผมทำแทนพี่ไปแต่อันเนี้ย
หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า
ในกลุ่ม มาพี่ตรวจเองก็ดีครับพี่ <laughs> ถ้าถ้างั้นผมนัดเป็นวันพฤหัสนะพี่สิบโมง
โอ้ยผมรอดมาได้ไงเนี่ย
ตรวจแล้วก็สิบโมงครึ่งเดี๋ยวให้เจ้าที่รายงาน
ทุกคนคือแบบ <laughs> เอาทำไมยังรอดชีวิตนะทุกคน
ครับ
ขอขอบคุณ โหโห เลือดอะไรรถอะไรเยอะอะไรทุกคนผมว่าไปบ้านโดนยิงตายแล้วนะ
เราขอสจปครับพี่ อุปกรณ์นี่ผมไม่แน่ใจว่าแต่สำรวจไปแล้ววันนี้ว่าใครมีไม่มีในขอไปแล้วขอพจวไปแล้วพจให้ไปเอาพรุ่งนี้พี่
กองไฟยังใช้ ดูดิ จี๊ แบบ มันมีคนอะ ทุกคนผมได้ยินเสียงใครอะ
น่าผมว่า แต่ละคนจริงๆน่าจะ
หรือว่าเสียงผมได้ว่า คิดว่าเอ็นหนึ่งแปดแปดเจ็ด
ดีครับ
เราจะได้ยิ้ม
ได้เลย
เอ๊ะกระเป๋า
ครับให้โรงพักไปเลยนะ
มาแล้วจ้า
เพราะโรงโรงโรงพักต้องใช้บ่อยอะไรเงี้ยพี่
วิเน็ตอย่าหลุด
เปลืองงบประมาณนี้
เน็ตหลุดเน็ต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  ไอ้จำโอ้โหทุกคนอาจารย์ยังรอดมาได้เลย เมื่อกี้เกือบไม่รอดแล้วนะทุกคนแต่มัน มันยังไม่รู้ตัวนะเมื่อกี้คือแบบทุกคนเห็นมันว้าร์ปอยู่มันไม่ได้โปรมันเนี่ยแค่เน็ตหลุดนะ เน็ตหลุดผมเป็นหน้ากาก
ไม่รับต้องไปส่ง
ผมจะเป็นสายนอกวงนะผมไม่ได้ เล่นในวงนะ ผมจะเล่นผมจะเอ้ยแหละหลุด
ครับผม
ดูดิ หลุดไปโคตรเยอะ ราชาเลือดไม่ลดเลยอุ้ยเอ้า ตัวกระเป๋าสาม
ครับ
เฮ้ย ไอ้ เอาไปด้วย เผื่อใช้ มันไม่มีอะไร ดูดิ เด็กวิ่งช้ามากๆเลย
อ่า
ต้องออกมาแล้ว
ครับ
ศูนย์หนึ่งหนึ่งจากเทพาเปลี่ยน
อืม อันนี้ผมกลัวคนครับแล้ว
ที่แตกต่างอีกเดี๋ยวโดนด่าโดนตัวอีก
อยู่นี้มันก็จะรถเชื่อมมากๆ
เทพา ตอนนี้ขอความช่วยเหลือรถน้ำมันหมด เทพา
ครับพี่
สองหนึ่งหนึ่งพร้อมจะปออเมริกา เข้าตรวจสอบ แต่ก็ให้การช่วยเหลือแบบ
เดี๋ยวซื้อ หาซื้อง่ายครับ
น้อยเอาสกาดีไหมเนี่ย กระเป๋าเต็ม
ครับ
กองไฟมัน
แบบสองสอง
อันนี้ก็ไปซื้อ
ใช้ได้ เดี๋ยวนะ
ราคาโหลไปซื้อของโหล
วงไปอยู่ที่โล เอ้ยเราไม่ใช่โล
ครับ
เนี่ย
ได้
นั้นกองไฟเอาดีไหมเนี่ย
ได้ครับพี่
ไม่เอาดีกว่ามันอุ้ยถ้าเอาโฟนมันนะคืออยู่เอ้ย แล้วก็มันเจอคนเจอคนคนเจอคนเจอเอ้ย อุ้ย
หวานนะพี่
สไนทุกคนแต่แต่แต่ คนมันสไน
เป็นแบบอย่างนี้พี่
ไปดิ ไอ้เจอคนอ่ะทุกคน คือ
ครับ
ปฏิน้ำไอ้วิ่งเนี่ยมันจะต้องตายเนี่ยทุกคน
ครับพีชีพเลยพี่
มันจะขึ้นมา
พีชีพเลยครับ
คือแบบ
ครับ
อุ้ย
เป็นแบบ ได้ได้ได้ครับพี่ครับครับครับ
ดูดิ
อยู่ไหมลูก
ไม่ ไม่หิว
ไปเซเว่นแล้วเมื่อกี้ กินในนู่นแล้วด้วย วุ้นอะไรมันหนาหน้าวุ้นที่เป็นสีสี ยี่สิบอัน
มันอะไรโอ้ย มันอะไรลูกว่าให้ตัวคันอยู่เมื่อกี้
วุ้น ไม่ไม่
อ่า พ่อถามว่าแพ้ไหม
ไม่มันเป็นอร่อยอร่อยมันไม่ได้มันไม่สมผสมนม
ที่หน้าโรงเรียนน่ะเหรอใช่ไหม
เออ
ใช่
ที่ว่าเป็นรอยนั่น
ใช่
อ๋อ
ไม่เป็นไรใช่ไหม
อันตรายไหม
ไม่รู้ว่าถ้าคันก็คันอยู่นะ
โย
คุณโอเคไหม
โอเคโอเคผมคุยกับแกแล้ว โมง อ่าสิบโมงรวมถึงเราก็จังหวัดไปอะไรต่ออะไรแกตามผมผมก็ว่า
ดาเมจน้อยมาก ยังไม่รู้ตัวอีก คนนักยิงสองคนนี้ได้คะแนนมันต้องบวก
ไม่ทราบด้วยครับแต่ว่าเจ้าที่ดำเนินการอยู่
แบบ ไอ้วงอยู่ใกล้เรามาก
เออ
คือแบบ
เออ ไอ้ไอ้นี่ครอบคลุมหมดเลยใช่ไหม ครอบคลุมตังกี่บ้านได้ใช่ไหม
ลงมา นี่ อืมกระสุนพี่จะเอ้ยผมไม่ใช่พี่
คือ เออแกแกด่าจังหวัดอยู่ปากหนาวเฮ้ยทำไมต้องไปเบอร์ โน่นว่า ไม่
ดูมันไปตรงนู้นนะทุกคน
ไม่แกด่าจังหวัดว่าใส่ใส่จังหวัดไม่บอกให้มาเลยได้ไหม
เราให้มันไปก่อน เดี๋ยว
จังหวัดมัน
ผมค่อยไปนะ
มัน
มันแบบว่าไอ้ไม่กี่วิวงมันจะบีบตัวทุกคน
ยักมุกมาเลย บาง ปากหนาว
คือแบบเอ้ย อะไรเนี่ยไอ้ ไก่มันจะยิงเข้ารู เอ๊ะเอา หายไปไหนแล้วอ่ะ
อ่าอย่าจังหวัดใส่เป็นจัดเซอร์
เอ้ย เออมันหาย
โอเคจะมาปล่อยเองผมบอกเลยจะมา
ไปแล้วมั้ง
มาเองนะผมมาจะดูผมประชุมแบบนี้เรื่องผ่านใจ เออผม
รีบเลย
รอสิบได้จะมาเองคืนนะ
โอเคสิบห้าคนแล้วเริ่มบูได้
กลัวกลัวกลัว
พอดีเลย จะรถไหมอะทุกคนกลัวมาก
ผมว่า ก็บนเออจะไป ผมปล่อยเองวันนี้มาเอง
ตอนนี้เอ้ยเน็ตหลุดเน็ตเน็ตหลุดเน็ตเน็ตหลุดเน็ตหลุดอย่าหลุดใจเย็น เน็ตเย็นหน่อย หอนาฬิกาอยู่ไหน ทางนู้น ไปหอนาฬิกาหมดแล้วมั้ง เน็ตเน็ตหลุดเนี่ย ไปด้วย แป๊บนึง เน็ตมันไปแล้วอ่ะทุกคน คือแบบ จะจำนะ
ขับดีขึ้นกว่าเดิมไหม
ว่ามันอยู่แถวไหนอะทุกคนแต่เราต้องระวังคนด้วย แถวนี้อะ ทุกคน ใช่ไหม
เหมือนคนนี้เนี่ย
จะมีคนแน่เลย
นั่น เงียบไหม
ไม่แล้วพ่อรู้สึกไหม
ผมตอนนี้มันไม่ค่อยมีเสียง
พ่อไม่ค่อยได้ขับพ่อไม่รู้
ไม่วันก่อนขับที่กระโดดกระโดดเนี่ย
ไม่เหมือนเจอคน
วันก่อนที่ไปทุ่งนา
อืมดูดิ ทุกคนอาดัมโลดมาได้ด้วย
รู้พ่อรู้ว่ามันเงียบกว่าเดิม
ได้
โอ้นั่นอ่ะเอา
ยางใหม่มันก็เงียบ
ไหนของอ่ะอ๋ออยู่บน
ข้างหลังมันก็นุ่มเป็นซอฟต์เลย
นู้น
แต่ข้างหน้ามันก็นิ่มยางมัน
ทำไมอันดำกินแปลกๆไม่เอา ทุกคนด้านไหนบอลลูนนะ
อะไร เรื่อง
ถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิปอยู่ ไม่มีอะไรนะ ดูดิ ดูดิไม่ได้เอาโฟด มันอยู่ไหนนะ ฮะ เอ้ย หายไปไหนกัน
ไลน์ไปขอบคุณแม่ปุณว่าขอบคุณชื่อติววิทยาศาสตร์ได้ยูโรคะแนนเทอมนี้ออกมาไม่กี่เหล่เลย
เมื่อไหร่ไปไหนนะทุกคน
ไอ้คนเก่งนั่นแหละของไอ้แฝดได้เต็ม
เออ
อีกคนนึงอ่ะ
คนหนึ่งได้สาม ได้สามห้า น้อยกว่า มันไล่ไล่ไก่โลเลยวิทยาศาสตร์ เออแต่เขาเขาคาดหวังว่าเต็มหรือไม่ก็ขาดไปหนึ่งไปสองของเขาลูกเขา แล้วในขณะที่คน
โดน
แต่ตัวสำคัญ
หายไปไหนหมด
ที่สาม ในตัวที่อ่อน
ไม่เราไปถามอ่ะเขาบอกอ่ะ
บนลุหรือบนป้อมเอา
ไม่ไม่ครูตาลบอก ครูตาลนันไลน์ถามยูโรเมื่อวานนั้น ว่ายูโรคะแนนวิทย์ได้เท่าไหร่นี่ยูโรบอกว่ารวมแล้วได้เก้าสิบกว่าครูตาบอกว่านี่แล้วที่ต่อไปก็จะไม่ได้ ได้เยอะ เลยเสร็จคราวนี้ครูตาลนั่นเองครูตาลมันแล้วคราวนี้
ทุ่มโทรศัพท์
ทางไปรับ
ค้างหนึ่ง
ว่า
หาบอลลูนไม่เจอ ไม่มีใครเอ้ยน้อง
ฮะ รู้ป่ะรู้ป่ะ เออไปทักไปที่
บอล อุ้ย ตัวมันค้างค้างนิดนึงอ่ะ
เขาอยากย้อนก็ได้
คนโทรศัพท์มันค้าง
ตัวอี แล้วก็ได้แก
เอ้ยแต่แต่แล้วทุกคน แอะ
เพื่อนทำไป
ทุกคนเน็ตหลุดทุกคน
ไม่ว่าเราเกเกมากไง
ทำไมมันค้างอ่ะ
เพื่อนย้อนอะไรแกมาไง
อืม
เออ แกผมดูบอกเลยใช่มันก็ลงปักไป
ไอ้บอกนั่นไงว่าเกลือ
เออ เออช่วยอยากย้อนได้หายแกมากไง
ดูดิ บวกยี่สิบสองแทนที่จะจะบวกเยอะๆอะดัม
อืม
แต่นั้นมันบวกนะครับ
กูตาลงมาแล้ว
ไม่คาดคิดเลยเลยนะว่ามันจะ
ได้นะได้นะยูก็เลยไลน์บอกตาล เนี่ย ครูตาลยูโรเต็ม
อือหือ
แม่ เลยว่าหาเงินเยอะ จะบอกบอก
อ้าว
ตัวมัน บอกว่า บอกว่าเยอะ เยอะ ไม่เยอะที่ตาบอก บอกว่า รวมมันได้เก้าสิบกว่าแล้ว
อือหือ
บอกว่าเรื่องพวกคุณเขาได้เต็มมันกว่าไงเยอะ
ดูดิ อันดำได้ สาม
โอ้ได้เยอะกันเนี่ย
เฮ้ยดูดิเขาบิด
โอ้ยูโรเยอะ
แล้ว นิดถึงแต่ก่อนว่ามาบิด
แต่ว่า ว่า
ได้เยอะ
ใน
ไม่แกบอกว่าไม่คนอื่นก็ได้ประมาณนี้ค่ะ
เด็กตั้งยี่สิบเจ็ดวันนะทุกคน
เออ แล้วก็ดูก็
เมื่อผมจะ มันไม่หมด
แต่ ต่ำๆคงว่าได้
ก็สิบ
แล้วตอน
ก็ สิบเก้า
ต่ำๆ
มีเยอะแล้วคนอันนี้อันแรกที่ผมได้ตรงนี้อันที่สอง อันที่สามอันที่สี่อันที่ห้า มีห้าอันแต่อันนี้ไม่ เกินไม่ขาดเลยมันหมุนเองอะทุกคนลำคาญ
เอง
รอดผมทุกคน
ก็เซ็งเหมือนกันแหละ
ทุกคนคิดมาได้ไหมว่ามันรอดอะ เดี๋ยว
แต่มันถึงแล้ว
แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ